อะไรจะถึงแล้ว
ดีจ้า
เฮ้ย อ๋อ เออเออ
เจ้าเคยพูดแบบนี้กับนักผจญภัยหน้าใหม่มาหลายคนแล้วนะ
ตาซ่าเลิกขัดคนอื่นได้แล้วนะข้าตั้งใจทำงานมันผิดตรงไหนกัน
ท่านนักผจญภัยมือใหม่ เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปชมวิวที่สวนดอกไม้หน้าสถาบันนะ ที่นั่นสวยมากบอกเลย พวกนักเรียนชอบไปถ่ายรูปเล่นแถวนั้นบ่อยๆ ข้าเองก็ชอบที่นั่นมากเหมือนกัน
bye bye อย่าลืมคิดดีๆเรื่องคอร์สพิเศษของข้าด้วยนะ
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ ข้าเก่งมากเลยนะ ขอบอก
กว่าจะหลุดออกมาได้ ยายนั่นเหรอ มันคือ Lunatic Guide เป็นผลงานวิจัยของ Professor Black ของฝ่ายวิจัย monster ที่ Novice Academy น่ะ เวลาที่เหล่ามือใหม่มีความจำเป็น ก็สามารถทำข้อตกลงกับ Lunatic Guide ที่ผ่านการฝึกฝนแบบมืออาชีพพวกนี้ แล้วออกไปผจญภัยด้วยกันได้ Lunatic Guide จะช่วยแนะนำเรื่องต่างๆ รวมถึงความรู้ที่อาจได้ใช้ในการผจญภัยให้เหล่ามือใหม่ เพื่อให้มือใหม่ทุกคนรู้สึกคุ้นชินได้มากยิ่งขึ้น มันก็ดีอยู่หรอก แต่ Lunatic Guide ตัวนี้ดันพิเศษกว่าตัวอื่นนะสิ มือใหม่คนไหนที่ได้มันไป เป็นอันต้องเจอเรื่องร้ายๆทุกราย อย่างเช่นแจ็คมือใหม่คนแรกของมัน พอออกจากแล้วก็ลิน มือใหม่คนที่สองของมัน พอออกจากสถาบันปุ๊บ ก็เจอพายุฝนปั๊บ แถมยังแล้วก็ยังมีโรต้ามือใหม่คนล่าสุด คนไม่เชื่อเรื่องดวงอย่างเขา พอเจออย่างนั้นเข้าไป จนป่านนี้ยังไม่เคยได้ก้าวขาออกจากสถาบันเลยสักครั้ง อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ แต่ปีนี้ก็ครบปีที่สามแล้วที่โรต้าอยู่ในสถาบันนี้ แต่ยังไม่ผ่านการทดสอบเลยสักครั้ง สองเดือนก่อนก็เลยยกเลิกข้อตกลงกับ Lunatic Guide ตัวนี้นะสิ แล้วก็เพราะประวัติแบบนี้นี่แหละ คนเขาถึงไม่กล้าให้มันเป็นคนแนะแนว แต่ยายนั่นกลับพยายามมากขึ้น จนข้าต้องยอมใจมันเลย ช่างเถอะ เลิกพูดถึงมันดีกว่า เดี๋ยวข้าขอแนะนำอาคารด้านหน้านี้ก่อนละกัน ที่นี่ก็คือปราสาทของ Novice Academy ข้าให้กล้องถ่ายรูปเป็นของขวัญเข้าเรียนของเจ้าก็แล้วกัน เจ้าสามารถใช้มันบันทึกบทเรียนหรือบันทึกช่วงเวลาดีๆ ทีนี้เจ้าลองถ่ายรูปสักใบดูสิ ต่อไปข้าจะพาเจ้าไปที่ Academy Wall ที่โด่งดังที่สุดใน Novice Academy ตามข้ามา